พยาธิเส้นด้าย อีกหนึ่งความเสี่ยงของคนชอบเดินเท้าเปล่า ซึ่งบางคนอาจมีผลรุนแรงถึงชีวิต แล้วเราจะสังเกตอาการหรือป้องกันได้อย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าภาควิชาปรสิตวิทยา คณะแพทยศาสตร์จุฬา
พยาธิพวกนี้มันอยู่ได้ด้วยความชื้น เพราะฉะนั้นการเดินเท้าเปล่าบริเวณที่ชื้นนะครับ เช่นชายหาดหรือบริเวณสนามหญ้าหรือว่าการทำเกษตรต่างๆ ที่ปลูกต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสจะได้รับพยาธิปากขอและพยาธิเส้นด้ายเข้ามาได้ ก็เน้นว่าดินที่ชื้นเนี่ยมักจะมีตัวอ่อนพยาธิพวกนี้อยู่พอสมควรนะครับ
พยาธิเส้นด้ายเข้าร่างกายด้วยการไชผ่านผิวหนัง
พยาธิเส้นด้าย คล้ายคลึงกับพยาธิปากขอในแง่ของการติดต่อ มันสามารถจะไชเข้าผิวหนัง เข้าหัวใจไปปอดแล้วก็ลงไปในทางเดินอาหาร แต่มันจะไม่ได้ไปกัดอยู่ที่ผนังลำไส้ แต่มันจะฝังตัวอยู่ในผนังลำไส้ แต่ว่าการตรวจพยาธิพวกนี้ต้องดูจากกล้องเท่านั้น
เมื่อพยาธิเส้นด้ายไชเข้าร่างกายเรามาได้แล้ว มันจะอาศัยในร่างกายของเราไปเรื่อยๆ
ถ้าเราภูมิปกติก็จะไม่ได้แสดงอาการอะไร อาจจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับ พยาธิเส้นด้ายสามารถผสมพันธุ์กัน แล้วเจริญเป็นตัวอ่อนเพิ่มจำนวนในลำไส้ของคนได้
หากยังแข็งแรงภูมิคุ้มกันจะรับมือได้
ถ้าเป็นคนที่ภูมิคุ้มกันปกติก็จะทำลายตัวอ่อนพวกนี้ไปนะครับ บางครั้งคนไข้อาจจะมีอาการท้องเสียน้ำหนักลด แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าภูมิเราดีเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆจนไม่ได้แสดงอาการอะไรมากมาย
แต่หลายครั้งเมื่อเราอ่อนแอลงหรือจำเป็นต้องรับยากดภูมิคุ้มกัน พยาธิเส้นด้ายที่แอบแฝงอยู่ในร่างกายก็จะเริ่มออกฤทธิ์
ถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันเราตกเมื่อไหร่ มันถึงจะแสดงอาการรุนแรงขึ้นมา มันจะอยู่ในลำไส้เป็นหลัก ยกเว้นกรณีที่ภูมิคุ้มกันเราตก ระยะตัวอ่อนมันจะกระจายไปทั่วๆเลย เพราะว่าจำนวนมันเยอะมากมายนะครับ แล้วปกติแล้วเนี่ยมันเข้าร่างกายเราแล้วเนี่ยมันมักจะไปผ่านกระแสเลือดไปปอดก่อน งั้นเราก็จะเจอที่ปอดจำนวนมากครับ
บางรายถึงขั้นเสียชีวิตตามที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้
พยาธิพวกนี้เนี่ยจะเพิ่มจำนวนจำนวนมากแล้วก็กระจายไปที่ปอด อาจจะมีอาการไอ แล้วเวลาเราเอาเสมหะมาตรวจ ก็จะเห็นตัวอ่อนพยาธิอยู่ในเสมหะ แล้วก็สามารถจะทำให้เกิดอันตรายจนเสียชีวิตได้
ดังนั้นหากใครจำเป็นต้องรับการรักษาด้วยยากดภูมิอาจต้องตรวจพยาธิเส้นด้ายไว้ด้วย
ในกรณีที่คนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าปกติ เช่น คนไข้โรคเอดส์ คนไข้ ที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน เช่นสเตียรอยด์หรือว่าเราไปปลูกถ่ายอวัยวะเขาให้ยากดภูมิเรา แล้วไม่ได้ตรวจดูว่าเรามีพยาธิพวกนี้อยู่หรือเปล่า พยาธิพวกนี้ก็จะเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะไปกระจายไปตามที่ต่างๆ มันกระจายไปได้หลายอวัยวะ แต่ส่วนใหญ่ในวงชีวิตของมันเนี่ยมันจะต้องผ่านปอด เพราะฉะนั้นมันจะไปที่ปอด คนไข้ก็จะมีอาการไอ
ส่วนวิธีป้องกันพยาธิเส้นด้ายจะเหมือนกับพยาธิปากขอ
การป้องกันการกระจายของโรคหรือว่าการที่พยาธิจะเข้ามาก็จะเหมือนกับพยาธิปากขอก็คือการขับถ่ายในส้วมที่ถูกสุขลักษณะนะครับ แล้วก็การที่เราจะต้องไปเดินบนพื้นบนดินที่ชื้น แล้วก็มีการทำเกษตร เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเกษตรกรก็ลงไปทำปลูกพืชอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้ใส่รองเท้านะ หรือตามหาดทรายต่างๆเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ได้รับพยาธิเส้นด้ายพวกนี้เข้ามา ก็ควรจะใส่รองเท้าไว้ แล้วก็ถ้าคนไข้ที่รู้ตัวว่าโอเคจะต้องได้รับยากดภูมิคุ้มกันต่างๆ ก็ควรจะตรวจอุจจาระก่อนดูว่าตัวเองมีพยาธิชนิดนี้อยู่หรือเปล่า พยาธิแต่ละชนิดการรักษาไม่เหมือนกัน อย่างถ้าพยาธิเส้นด้ายเราอาจจะให้ยาในช่วงสักประมาณ สาม วันนะครับ ไม่ใช่การรับประทานครั้งเดียวอะไรเงี้ยนะครับ พยาธิบางชนิดเราอาจจะใช้ยารับประทานครั้งเดียวก็ได้นะครับ
สุขลักษณะและสุขอนามัยช่วยให้เกิดสุขภาพที่ดีนะครับ เชิญทุกท่านสมัครรับฟรีชัวร์ก่อนแชร์ Newsletter จดหมายข่าวรู้เท่าทัน ส่งถึงกล่องอีเมลของท่านทุกสัปดาห์ ติดตามได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ เมคชัวร์ก่อนเมคนิว
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม